Pattern Design Illustrator ออกแบบฉากหลังง่ายๆนะครับ เราก็มาเริ่มกันจาก Artboard Tool เลือก New Artboard แล้วก็จัดวาง จากนั้นนะครับ พี่จะขยายเพื่อจะได้เห็นชัดๆ มาที่ Rectangle Tool มาเลือกเครื่องมือ Polygon Tool กดชิปค้างไว้สร้าง Polygon หนึ่งอันนะครับ Polygon อันนี้จะเลือกเป็นสีม่วงแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เลือก Polygon เอาไว้นะครับ มือซ้ายกด Shift บวก Alternate มือขวาก็ดึงลากเป็นการ Copy Polygon มาอีกหนึ่งอันให้มันมีลักษณะทับซ้อนกันแบบนี้นะครับ เมื่อได้อย่างที่เราต้องการก็ปล่อยมือ หลังจากนั้นก็ใช้ Selection Tool เลือกทั้งสองวัตถุ แล้วก็มาที่ Windows มาที่ Pathfinder ถ้าเป็นคีย์ลัดก็ Shift บวก Control บวก เอฟ เก้า นะครับ พี่ต้องการใช้แต่ส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลือกที่ Intersect แบบนี้ อันนี้พี่จะจัดวางให้อยู่กึ่งกลาง หลังจากนั้น พี่ก็จะ กด Shift กับ Alternate ค้างไว้ แล้วก็ดึงลาก สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ชิ้นนี้มาอีกหนึ่งชิ้น มาวางไว้แบบนี้ จากนั้น เมื่อได้มาสองอันแล้วนะครับ พี่ก็ใช้ลูกศร Direct Selection Tool นะครับ ลูกศรขาว มาคลิกตรงจุดนี้แล้วก็ delete ทิ้งไป สำหรับอันนี้พี่จะใช้แค่ครึ่งอัน ตรงนี้ พี่ก็จะมาที่เครื่องมือ Reflect Tool นะครับ Reflect Reflect Tool จะอยู่รวมกับเครื่องมือ Rotate Tool ถ้าไม่เห็น Reflect Tool นะครับ ก็ให้เข้าไปที่ Rotate Tool แล้วก็เลือกเครื่องมือ Reflect พี่ต้องการวัตถุชิ้นนี้ให้มันสะท้อนกลับไปทางนี้อีกชิ้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นพี่เลือกเครื่องมือ Reflect มาแล้ว พี่ก็กด Alternate ค้างไว้แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง ตรงนี้เลือก Horizontal นะครับ ตรงนี้ต้องติ๊ก Preview ด้วย เมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้ว ก็ให้กดคำว่า Copy เราก็จะได้ วัตถุมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ หลังจากที่ได้มาชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้พี่ก็จะ Ctrl C Ctrl V มาอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ ครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V เสร็จแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ ทีนี้ก็มาใส่สีนะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นสี สีม่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตรงนี้ พี่จะลด opacity ลด opacity เหลือแค่ ยี่สิบ ใส่ค่าตัวเลขแล้วก็ enter ส่วนตรงนี้ พี่จะลดเหลือแค่ หกสิบ ใส่ค่าตัวเลขแล้วก็ enter ตรงนี้ จะใส่ที่ สี่สิบ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเหลือที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ค่าตัวเลขแล้วก็ enter หลังจากที่เราทำใส่สีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คงมีอันนี้อันเดียวที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็มาที่ Pattern มาที่คำว่า make นะครับ ตรงนี้ name ให้ใส่ ชื่ออะไรก็ได้ที่เราต้องการที่จะเซฟนะครับ ของพี่พี่ใส่ pattern new pattern สาม หลังจากนั้นตรงท้ายๆพี่จะเลือกเป็น brick by column แบบนี้ ตอนนี้พี่ต้องการจะซูมซูมเอาออกไป ให้เราได้เห็นภาพมุมกว้างนะครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะมาเลือกที่คำว่า width นะครับ ลดลงไป ให้ ตัวเลข ให้ภาพเนี่ยมันเข้ามาชนกันพอดี จะอยู่ลักษณะแบบนี้ เมื่อได้แบบที่เราต้องการแล้วนะครับ ตรวจตาดู นะครับ ด้วยการขยายแว่นขยายแล้วก็ตรวจดูนะครับ แล้วก็ซูมเอาออกไปเพื่อจะได้เห็นภาพรวม หลังจากที่ตรวจเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็คลิกคำว่า Done ทีนี้เราก็มาดู กันเลยครับว่า Pattern ที่เราสร้างมันเป็นยังไง ก็มาที่เครื่องมือ Polygon Tool มาเลือกเครื่องมือ Rectangle Tool แล้วก็ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้ง พี่จะเลือกสร้าง Background ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล แล้วก็ความสูง หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล แล้วก็กดโอเค จัดวางให้คลุมหน้า Artboard ทั้งหมด Pattern ที่เราสร้างจะเข้ามาอยู่ใน swatch ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ หรือไม่ก็อยู่ตรงอ่าและอ่าตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็อยู่อีกที่หนึ่งก็คือในถาดสีของเราตรงนี้ก็คืออันเดียวกันนั่นแหละครับ เนี่ยครับ new pattern สาม เราก็เลือกไปครับ เราก็จะได้ pattern ที่สร้างง่ายๆ แบบนี้นะครับ Pattern Design Illustrator ออกแบบฉากหลังง่ายๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ yura ห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ